สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ เรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้ เกิดขึ้นเมื่อปี 1935 ในประเทศออสเตรเลีย เป็นคดีที่เริ่มสืบจากอาการป่วยของฉลามตัวหนึ่งชายหาดคูจีที่อยู่บริเวณชานเมืองฝั่งตะวันออกของเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย เคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของซิดนีย์ แต่เมื่อช่วงกลางปี 1930 หลังจากท่าเรือคูจีถูกรื้อถอน นักท่องเที่ยวจึงมาที่นี่น้อยมาก ส่งผลให้กิจการพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำถดถอยลงอย่างรวดเร็ว เบิร์ต ฮอบสัน ที่เป็นเจ้าของกิจการจึงรู้สึกกระวนกระวายใจ นอกจากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ฮอบสันยังมีกิจการอื่นๆอีก ทั้งโรงละคร ห้องอาบน้ำ และห้องเต้นรำ หลังจากท่าเรือถูกรื้อถอน กิจการห้องเต้นรำ ร้านอาหารและโรงละคร 1,400 ที่นั่งก็มักจะขายบัตรได้ไม่ถึงครึ่งโรง ด้วยเหตุนี้ฮอบสันจึงตัดสินใจลองเสี่ยงทำการใหญ่เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ช่วงบ่ายของวันที่ 17 เมษายน ปี 1935 ฮอบสันพาลูกชายขึ้นเรือเล็กและออกเรือไปถึงจุดที่ห่างจากชายหาดคูจีประมาณ 1 ไมล์ครึ่ง เขาทิ้งสมอเรือและเฝ้ารอโอกาส ฮอบสันหวังว่าจะจับฉลามเสือตัวเล็กๆได้สักตัว แล้วเอากลับไปเลี้ยงที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ฮอบสันใช้ปลาตัวใหญ่เป็นเหยื่อล่อ เขาโชคดีมาก เพียงไม่นานปลาก็งับเหยื่อ ฮอบสันมีประสบการณ์ในการจับปลามามาก เขายังไม่รีบร้อนดึงเบ็ดขึ้นมา แต่เขารอจนถึงเวลาที่ผู้ล่าหิวกระหายมากที่สุด และเพียงไม่นาน เอ็นเบ็ดตกปลาก็เริ่มหมุนเร็วขึ้น ราวกับมีพลังมหาศาลดึงอยู่ใต้น้ำ ระหว่างที่พยายามยื้อเบ็ดตกปลาไว้ ฮอบสันก็รู้สึกได้ว่าใต้น้ำนั้นจะต้องเป็นปลาตัวใหญ่ติดเบ็ดแล้วแน่ๆ เขากับลูกชายจึงรีบดึงเบ็ดขึ้น ทั้งสองคนต้องออกแรงเยอะมาก จนในที่สุดก็ดึงปลาขึ้นมาบนผิวน้ำได้ เป็นปลาตัวใหญ่จริงๆ ฉลามเสือยาว 4 เมตร มีน้ำหนักประมาณ 1 ตัน และในปากของฉลามเสือยักษ์ยังมีฉลามเสือตัวเล็กที่กำลังงับเหยื่อจากเบ็ดตกปลาอีกที แต่ดูเหมือนว่าฉลามเสือตัวเล็กจะถูกฉลามเสือยักษ์กลืนลงท้องไปแล้ว ฮอบสันและลูกชายหาวิธีการต่างๆ จนสามารถนำฉลามเสือยักษ์ไปไว้ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำได้สำเร็จ ข่าวเรื่องที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำคูจีมีฉลามเสือยักษ์ตัวใหม่ถูกเผยแพร่ไปทั่วเมืองซิดนีย์อย่างรวดเร็ว พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจึงกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง วันที่ 25 เมษายน เป็นวันแอนแซก ซึ่งเป็นวันหยุดตามกฎหมายของออสเตรเลีย ประชาชนที่หยุดงานต่างก็มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำคูจี เพื่อยนโฉมสัตว์ดุร้ายตัวนี้อย่างใกล้ชิด เย็นวันนั้นตอน 4 โมงครึ่ง ฉลามเสือมีอาการไม่ค่อยสบาย บริเวณท้องของมันกระตุกอย่างรุนแรง แล้วมันก็อาเจียนออกมา โดยมีทั้งหนูและนกออกมาด้วย หลังจากนั้นฉากที่น่าตื่นตกใจก็เกิดขึ้น ฉลามเสือคายแขนมนุษย์ข้างหนึ่งออกมา ผู้ชมต่างตื่นตกใจจนก้าวถอยหลังกันหมด ฮอบสันตระหนักถึงความร้ายแรงของเรื่องนี้ เขาจึงรีบโทรแจ้งตำรวจ ตำรวจนำแขนข้างนั้นขึ้นมาจากน้ำ มันคือแขนข้างซ้ายของมนุษย์วัยกลางคน โดยบนแขนมีรอยสักรูปนักมวยสองคนกำลังชกกัน และมีเชือกเส้นหนึ่งพันอยู่รอบข้อมือ ตอนแรกทุกคนต่างก็คิดว่านี่คงเป็นอีกเหตุการณ์ที่ฉลามเสือ แต่ผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์พบว่าบริเวณรอยขาดของแขนข้างนี้ ไม่ใช่รอยที่ถูกเขี้ยวของฉลามเสือกัด แต่เหมือนโดนตัดด้วยอาวุธมีคมมากกว่า ดังนั้นตำรวจจึงสรุปว่านี่ไม่ใช่คดีฉลามเสือทำร้ายคน แต่เป็นคดีทำร้ายร่างกายลึกลับคดีหนึ่ง แพทย์นิติเวชทำการผ่าท้องฉลามเสือ เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม ผลการผ่ายิ่งทำให้น่าตกใจขึ้นไปอีก เพราะแขนข้างนั้นไม่ได้ถูกคายออกมาจากท้องของฉลามเสือยักษ์ แต่มันอยู่ในท้องของฉลามเสือตัวเล็ก ที่ฉลามเสือยักษ์กินเข้าไปอีกที นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมแขนมนุษย์ถึงอยู่ในท้องของฉลามเสือยักษ์ที่มีความเป็นกรดสูงได้ โดยยังไม่ถูกย่อยสลายไป ถึงแม้จะไม่เจออวัยวะส่วนอื่นของมนุษย์ แต่ก็โชคดีที่หลังจากข่าวนี้ลงหนังสือพิมพ์ไป 2 วัน ตำรวจก็ได้รู้ว่าเจ้าของแขนข้างนี้คือใคร โดยดูจากรูปรอยสักที่เป็นเอกลักษณ์บนแขน เอ็ดวิน สมิธ ซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองซิดนีย์เข้าไปพบตำรวจ และบอกว่าแขนข้างนี้เป็นของพี่ชายของเขา ชื่อเจมส์ สมิธ ซึ่งหายตัวไปหลายสิบวันแล้ว เมื่อนำรอยสักมาเปรียบเทียบดู ตำรวจก็ยืนยันว่าเจ้าของแขนข้างนี้คือเจมส์อายุ 45 ปี เจมส์เกิดที่ประเทศอังกฤษ อาศัยอยู่ในเมืองแกลสโตน ประเทศออสเตรเลีย เขาเป็นนักมวย และเปิดกิจการบาร์แห่งหนึ่ง เขามักจะไปร่วมการแข่งขันชกมวยรุ่นไลท์เวท และได้อันดับที่ดี ในปี 1930 เจมส์เคยไปเป็นคนงานก่อสร้างในการสร้างคฤหาสน์ของเรจินัล โฮมส์ เจ้าพ่อมาเฟียท้องถิ่นชื่อดัง เนื่องจากเจมส์มีร่างกายแข็งแรงและเป็นนักมวย เรจินัลจึงใช้ให้เจมส์ทำงานอื่นด้วย เช่น จัดการเรื่องยุ่งยากเล็กๆน้อยๆ เจมส์เองก็เต็มใจทำเรื่องเหล่านี้มาก เขาได้รับค่าตอบแทนจำนวนมาก และนำเงินเหล่านั้นมาเปิดกิจการร้านบาร์บิลเลียด แล้วเรจินัลที่เป็นเจ้านายของเจมส์คือใคร การเสียชีวิตของเจมส์เกี่ยวข้องกับเขาหรือไม่ เรจินัลมาจากครอบครัวร่ำรวย รุ่นพ่อและรุ่นปู่ของเขาทำธุรกิจต่อเรือจนประสบความสำเร็จ หลังจากเรจินัลเติบโต ก็มารับช่วงกิจการของครอบครัว เขาผลิตเรือเร็ว กิจการรุ่งเรืองมาก แต่สิ่งที่ทำเงินให้เขามากที่สุด คือการใช้เรือด่วนของบริษัทตัวเอง ไปรับส่งบุหรี่หรือสิ่งของที่ไม่ดีและผิดกฎหมาย จากเรือที่แล่นผ่านประเทศอื่น แล้วนำเข้ามาในซิดนีย์ จากนั้นก็นำไปขายในตลาดมืดอย่างเงียบๆ แน่นอนว่าเจมมีส่วนเกี่ยวข้องกับงานเหล่านี้ด้วย เขามักจะเป็นคนขับเรือเร็วไปรับสินค้า แล้วนำมาส่งให้เรจินัล ระหว่างที่ติดต่อค้าขายกับนักเลงหัวไม้ที่ชื่อ แพทริก แบดดี้ เรจินัลกับเจมส์ก็เกิดความขัดแย้งกัน แพทริกเคยเป็นทหารมาก่อน และเคยถูกจำคุกในข้อหาปลอมแปลงเอกสาร ตอนที่ติดต่อการค้ากับเจมส์เขาจ่ายเช็คปลอมให้กับเรจินัลแต่จำนวนเงินที่จ่ายในแต่ละครั้งไม่ได้เยอะมาก เจมส์จึงไม่ได้ใส่ใจตรวจสอบ แต่พอนานไปจำนวนเงินก็เพิ่มขึ้น เมื่อเรจินัลจับได้ เขาก็คิดว่าเจมส์กับแพทริกสมรู้ร่วมคิดกันโกงเงินเขา เขากับเจมส์ทะเลาะกันรุนแรง เจมส์เองก็ไม่ยอม และเริ่มข่มขู่เรจินัลโดยบอกว่าถ้าไม่จ่ายค่าปิดปาก เขาจะนำหลักฐานที่เรจินัลค้าของเถื่อน และไปซื้อขายยาที่ไม่ดีไปให้ตำรวจ และยังขู่ว่าจะทำลายธุรกิจครอบครัวของเขาด้วย เจมส์รู้ดีว่าครอบครัวของเรจินัลเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงในซิดนีย์ ความผิดเพียงแค่น้อยนิด คนในครอบครัวของเขาก็ยอมรับไม่ได้แล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงความผิดเรื่องค้าของเถื่อนของเรจินัลเลย แต่สิ่งที่เจมส์คงนึกไม่ถึงว่าคำขู่ของเขาจะนำไปสู่จุดจบของชีวิต ช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน ปี 1953 เจมส์ได้รับค่าปิดปากจากเรจินัลแล้ว เขาบอกกับภรรยาว่าจะไปตกปลา แต่ความจริงแล้ว เขาไปที่บาร์แห่งหนึ่งทางตอนใต้ของเมืองซิดนีย์เพื่อไปดื่มเหล้ากับแพทริก พวกเขาเล่นไพ่กัน ในระหว่างเล่นไพ่ทั้งคู่ก็เกิดความขัดแย้ง จนมีปากเสียงกันเล็กน้อย แล้วทั้งสองคนก็ไปที่บ้านเช่าของแพทริกซึ่งอยู่ห่างออกไป 2 กิโลเมตร หลังจากนั้นเจมส์ก็หายตัวไป แม้แพทริกจะเชี่ยวชาญเรื่องการปลอมแปลงเช็ค แต่เขาก็ไม่เคยมีประวัติในการทำร้ายคนอื่น เย็นวันนั้นหลังจากทั้งคู่มาถึงบ้านของแพทริกได้ไม่นาน แพทริกก็ออกจากบ้านแล้วขึ้นรถแท็กซี่ ส่วนเจมส์ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับระเหยหายวับไปในอากาศ จากหลักฐานที่มีอยู่ ตำรวจสันนิษฐานว่าเจมส์น่าจะถูกจัดการในบ้านของแพทริก ในขณะเดียวกัน ตำรวจได้เจอตัวคนขับแท็กซี่ในคืนนั้น นอกจากเขาจะจำแพทริกได้แล้ว เขายังจำได้แม่นว่าจุดหมายปลายทางที่แพทริกไป หลังจากออกมาจากบ้านในคืนนั้นก็คือ เลขที่ 3 ถนนเบวิลแมคมาฮอนพอยต์ แต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจแปลกใจก็คือ ที่อยู่นี้คือคฤหาสน์ของเรจินัล จากคำให้การของคนขับรถ คืนนั้นแพทริกผมเผ้ารุงรัง มือเกร็งและกำเสื้อผ้าไว้แน่น เห็นได้ชัดว่าซ่อนบางอย่างไว้ใต้เสื้อแจ็คเก็ต คนขับรถบอกกับตำรวจว่า เห็นได้ชัดเลยว่าเขากำลังหวาดกลัว ในวันที่ 16 พฤษภาคม เป็นเวลา 3 สัปดาห์ หลังจากที่ฉลามเสือคายแขนของเจมออกมา แพทริกถูกจับกุมในข้อหาทำร้ายผู้อื่น หลังจากนั้นก็มีคำถามใหม่เกิดขึ้น กองทัพเรือและกองทัพอากาศซิดนีย์ได้ทำการสำรวจใต้น้ำบริเวณชายหาดโฮบาและชายหาดคูจี ซึ่งเป็นบริเวณที่จับฉลามเสือได้ แต่ก็ไม่พบชิ้นส่วนร่างกายของเจมส์ ตามกฎหมายของประเทศออสเตรเลีย หากมีเพียงแขนข้างเดียวเป็นหลักฐาน โดยยังไม่พบชิ้นส่วนร่างกายอื่นๆ ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเกิดการก่อเหตุขึ้นจริง ในตอนแรก เรจินัลยืนกรานปฏิเสธว่าไม่เคยติดต่อกับแพทริก แต่หลังจากนั้น 4 วัน ตอนเช้าตรู่ของวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 1935 เรจินัลนำบรั่นดี1ขวด และพกอาวุธขนาด.32 มม.เดินขึ้นไปบนท่าเทียบเรือเพียงลำพัง เขาดื่มจนเมา เขาลั่นไกที่ศีรษะหนึ่งนัด แต่ราวกับเกิดปาฏิหาริย์ถึงแม้กระสุนจะเข้าไปที่บริเวณศีรษะ แต่เขาแค่หมดสติไปเท่านั้น แรงปะทะของกระสุนทำให้เขาหงายหลังตกลงไปในน้ำ แล้วเชือกเส้นหนึ่งที่อยู่บนท่าเรือ ก็พันเข้ากับข้อมือของเขาไว้พอดี เขาจึงไม่จมน้ำ เขาโดนน้ำทะเลสาดซัดจนได้สติ แล้วจึงปีนขึ้นไปบนเรือด่วนลำหนึ่ง และขับออกไปกลางทะเล ในตอนนั้นตำรวจน้ำสองนายสังเกตเห็นว่า เขามีเลือดท่วมศีรษะและใบหน้า จึงนำเรือลาดตระเวนสองลำ ออกไล่ล่าเขาเป็นเวลา 4 ชั่วโมง ผ่านท่าเรือเซอร์คิวล่าคีและท่าเรือข้ามฟากไปจนถึงอ่าวซิดนีย์ ในที่สุดเรจินัลก็ยอมจำนนบริเวณนอกอ่าวซิดนีย์ เขาถูกจับกุมและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล หลังจากถูกจับกุมเรจินัลก็ยินดีเป็นพยานในคดีของแพทริก เขาบอกกับตำรวจว่าแพทริกเป็นคนทำร้ายเจมส์จริงๆ และยังหั่นแบ่งร่างของเขาด้วย แพทริกนำร่างของเจมส์บรรจุไว้ในลัง แล้วนำลังไปทิ้งในอ่าวกันนาเมนทาในแวดวงอาชญากรช่วงปี 1920 ถึงปี 1930 การทิ้งร่างกลางทะเลในลักษณะนี้เรียกกันว่าการทิ้งร่างซิดนีย์ มหาสมุทรอันกว้างใหญ่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการร่างมนุษย์ เรจินัลยังยอมรับด้วยว่าหลังจากแพทริกจัดการเจมส์แล้ว เขาก็ตามหาตนและเอาท่อนแขนที่มีรอยสักอันเป็นเอกลักษณ์ของเจมส์ให้ดู พร้อมกับข่มขู่ว่าถ้าไม่ให้เงินจำนวน 5,000 ปอนด์แพทริกจะจัดการเขา เรจินัลจึงตอบตกลง หลังจากแพทริกออกจากบ้านไปแล้ว เขาก็ไปที่ริมทะเลด้วยความตื่นตระหนก แล้วโยนท่อนแขนของเจมส์ลงไปในทะเลท่ามกลางความมืดมิดยามค่ำคืน ตำรวจจึงตั้งข้อหาแพทริกในคดีทำร้ายเจมส์โดยจะมีการพิจารณาคดีในวันที่ 12 มิถุนายน แต่ตอน 01:20 น.ของวันที่ 12 มิถุนายน ซึ่งเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนเริ่มพิจารณาคดี มีคนพบเรจินัลนอนหมดสติอยู่ภายในรถยนต์ของเขาเอง ซึ่งจอดอยู่ที่ท่าเรือร้างแห่งหนึ่ง เขามีบาดแผลที่บริเวณหน้าอก 3 จุด และหมดลมหายใจไปแล้ว พยานคนสำคัญได้จากโลกนี้ไปแล้ว การดำเนินคดีกับแพทริกจึงล้มเหลว แพทริกจึงพ้นผิดและถูกปล่อยตัว ในวันที่ 13 มิถุนายน ปี 1935 ร่างของเรจินัลถูกเผาที่เมรุแห่งหนึ่ง ในเขตชานเมืองทางตอนเหนือของเมืองซิดนีย์ โดยทิ้งทรัพย์สินจำนวน 34,000 ปอนด์เอาไว้ 30 ปีต่อมา แพทริกยังยืนกรานว่า เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีทำร้ายเจมส์แต่มีความลับเรื่องอื่นเปิดเผยออกมาแทน จากข้อมูลข่าวของตำรวจ เจมส์เคยเป็นสายของตำรวจใช้ชื่อรหัสว่าฟิเซอร์ ในช่วงปี 1930 เมืองซิดนีย์มีกลุ่มอิทธิพลมืดจำนวนมาก ตอนนั้นมีผู้ร้ายที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งชื่อเอ็ดดี้ ตามท้องถนนในเมืองซิดนีย์มักจะมีนักเลงเปิดฉากต่อสู้กันอย่างเปิดเผย เอ็ดดี้เป็นหนึ่งในนักเลงเหล่านั้น หน้าที่ของเจมส์ซึ่งเป็นสายของตำรวจก็คือช่วยตำรวจจับตัวเอ็ดดี้และล้มล้างกลุ่มอิทธิพลมืดของเอ็ดดี้ ภายหลังตำรวจได้รับรายงานที่ถูกต้องจากเจมส์จึงสามารถจับกลุ่มเอ็ดดี้และพรรคพวกได้ในขณะที่พวกเขาเข้าปล้นธนาคาร ดังนั้นจึงมีคนสันนิษฐานว่ามีความเป็นไปได้ที่เจมส์อาจจะถูกพรรคพวกของเอ็ดดี้จัดการเพื่อแก้แค้นแทนเอ็ดดี้ ส่วนเรจินัลเนื่องจากเขาทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการจำหน่ายสิ่งผิดกฎหมาย และครอบครองส่วนแบ่งเกินครึ่งของธุรกิจยาที่ผิดกฎหมายในซิดนีย์ เขาจึงเป็นเป้าหมายที่กลุ่มอิทธิพลมืดกลุ่มอื่นต้องการกำจัดอยู่แล้ว การเสียชีวิตของเขาอาจเป็นฝีมือของกลุ่มอิทธิพลมืดก็เป็นได้ คดีเหล่านี้พัวพันกันจนเกินการคาดเดา เหตุบังเอิญต่างๆนำพาไปสู่การสืบสวนคดีลอบทำร้ายอันซับซ้อน และยังเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มการค้าใต้ดินของซิดนีย์ด้วย เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริงๆ แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลย วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะครับ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา ที่นี่คือสำนักสืบสวนคดีลึกลับ สวัสดีครับ